สวัสดีค่ะ ป้าปุ้ยขอนำเสนอเมนูเบคอนผัดพริกเกลือ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีเบคอนนะคะ แล้วก็กระเทียมสับ พริกสับ จะเป็นพริกซอยก็ได้นะคะ ตามด้วยต้นหอมซอยค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ ซีอิ๊วขาว เด่นของเราวันนี้ก็คือเกลือค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลย เพราะมันเป็นเมนูผัดพริกเกลือ มาลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ตั้งกระทะ เอาน้ำมันเคลือบกระทะ ไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะ เพราะว่าตอนทอดเบคอนนะคะ เดี๋ยวจะมีน้ำมันจากเบคอนออกมาอีกนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเบคอนลงไปผัดเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ผัดไปมาจนเบคอนเริ่มเปลี่ยนสี แล้วมีน้ำมันออกมา เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ พอเบคอนเริ่มเหลืองทั่วแล้ว เราจะเห็นได้ว่ามีน้ำมันออกมาเยอะเลยนะคะ ทีนี้เราก็เอากระเทียมใส่ลงไปค่ะ ประมาณ1ช้อนค่ะ แล้วก็พริกสับค่ะ ประมาณ1ช้อนค่ะ คั่วไปเรื่อยๆจนกระเทียมและพริกเริ่มส่งกลิ่นหอมและเหลืองค่ะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้ว เราก็จะมาปรุงรสนะคะ โดยใส่น้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อนค่ะ ช้อนโต๊ะค่ะ ด้วยเกลือค่ะ ใช้ปลายช้อนพอนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วผัดอีกสักแป๊บหนึ่งจนพอแห้งค่ะ เทียมก็จะเหลืองกรอบพอดีค่ะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมซอยค่ะ แก๊สได้เลยค่ะ คนต้นหอมให้เข้ากันกับเบคอนของเราค่ะ ค่ะ มาจัดใส่จานกันเลยค่ะ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ เบคอนผัดพริกเกลือ สไตล์ป้าปุ้ยค่ะ หอมน่ารับประทานมากค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจป้าปุ้ยพาทำพากิน Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าปุ้ยทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ